สวัสดีครับ โปรแกรมฟุตบอลวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายนเวลาตีหนึ่งครึ่งเป็นการเจอกันของทีมยักษ์ใหญ่จากเมืองเบียร์ครับ อย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ โดยเกมนี้เป็นศึกชิงจ่าฝูงกันครับ โดยทั้งคู่ตอนนี้มีคะแนนเท่ากันคือ เก้า คะแนนครับสำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ at betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท betsand ดอท คอม ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เลยครองจ่าฝูงร่วมกันแต่แต้มได้เสียเป็นทางด้านเลเวอร์คูเซ่นครับ ที่มีแต้มที่ดีกว่าสถิติการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับ ที่เก็บชัยไปได้ถึง สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ครับ และเกมล่าสุดที่เจอกันเป็นทางด้านเลเวอร์คูเซ่นครับ เปิดบ้านเก็บชัยได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ สถิติ ห้า เกมหลังของท่านเจ้าบ้านถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับ เก็บชัยได้ สี่ และแพ้ไป หนึ่ง โดยห้า โดย ห้า เกมหลังพวกเขาถล่มประตูไปได้ถึง สิบสาม ประตูครับ และเสียไปแค่ เจ็ด ประตูเท่านั้น โดยงานนี้ผลงานในบ้านถือว่าน่าผิดหวังครับหลังแพ้ไป สอง จาก สาม เกมที่ผ่านมา และเกมล่าสุดพวกเขาก็คืนฟอร์มกลับมาเอาชนะเอาส์บวกไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ บาเยิร์นมิวนิกโดยนำทีมของโทมัสทูเคิลครับ จะมาด้วยแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โดยมีแข้งตัวหลักอย่างสเวน สเวนอูลิสครับ ที่คอยรับหน้าเฝ้าเสาไดโยอุบาเมกาโน่ครับ และคิมมินแจครับ ที่คอยเป็นคู่เซนเตอร์เก็บกวาดแดนหลังครับ ลีออน โกเลสกาครับ เป็นตัวคอย control บอลจากแดนกลางครับ และแฮร์รี่เคนปิดสกอร์ในแดนสุดท้ายครับ ส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับ ฟอร์มช่วงหลังถือว่าทำได้ค่อนข้างร้อนแรงต่อเนื่องครับ หลังพวกเขาฟาดชัยมาแล้ว เจ็ด เกมติดต่อกันครับ เกมนอกบ้านก็ยังมีฟอร์มที่ไม่ธรรมดาครับ หลังเก็บชัยนอกถิ่นไปได้ สอง เกมติดครับ เกมนี้เลเวอร์คูเซ่นโดยนำทัพของซาบี้ อลอนโซครับ คาดว่าน่าจะมาด้วยแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ โดยมีลูคัส ลาเกตกี้ครับ เป็นนายทวาร โจนาธานท่าครับเป็นแกนหลังในแผงหลัง กานิสซาก้าครับ เป็นตัวขับเคลื่อนบอลจากแดนกลางครับ และวิกเตอร์โบนิเฟสครับ เป็นตัวสุดท้ายในแดนคู่แข่งคอยรับหน้าที่ปิดสกอร์ครับ บาเยิร์นมิวนิกพบกับเลเวอร์คูเซ่นครับ เปิดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งครับ โดยเกมนี้ โดยเกมนี้ทั้งคู่ต่างจัดเต็มแน่ครับ เพื่อชิงความได้เปรียบในตาราง และชิงตำแหน่งจ่าฝูง เกมนี้โอกาสสูงที่เจ้าบ้านอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับ เป็นฝ่ายเก็บชัยไปได้ เพราะองค์ประกอบโดยรวมค่อนข้างเอื้อเฟื้อให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ ก็ได้เปรียบในการเล่นในรังของตัวเองครับ บวกกับสถิติที่เจอกันบาเยิร์นมิวนิกทำได้ดีกว่า เกมนี้ดูแล้วเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับ เปิดบ้านเก็บชัยพร้อมคว้าจ่าฝูงไปครองได้อย่างแน่นอนครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ